สบายดีพี่น้อง สบายดี ตอนใกล้จะเที่ยงพี่น้องเอ้ยกินหมากฝรั่ง เนยพากินเลยก็เลยกินนะมัน ผมก็ตอนเกือบเที่ยงพี่น้องเอ้ย ง่วงไปฮะ
อ๋อ
มื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งของขวัญชิ้นใหญ่ของน้องเนยพี่น้อง สิเปิดให้เพิ่นเบิ่งมื้อนี้เราเบิ่งนำกัน แต่ว่าบ่ทันประกอบให้เพิ่นดอกให้ทางแห้งประมาณมื้ออื่นจังสิประกอบให้ สิว่าเปิดเบิ่งว่ามันครบบ่ครบหั้นนะตอนนี้เจ้าของเพิ่นก็ ใจจดใจจ่ออยู่เพิ่นอยากเห็นนะ
โกกิโก้คุณว่า
มาพี่ดูน้องเนย
เนยเข้ามาไหมเนยมาสิ นั่น เอ้ยคานลูกย่างที่ดีมึงในบาทมา
มาเบิ่งดูเป็นอะไรคือมอมแมมแท้ มาสวัสดีป้าลุงก่อนไว้ สวัสดีป้าลุงไว้
ปะลุง
สบายดีป้าลุงสิ
ได้สองเขาฮะ
เมื่อเพื่อสิได้
น้องหลีกำลังล่างถ้วยพี่น้องเอ้ยน้องหลีกำลังล่างถ้วย
ได้แล้ว มาอยู่
มาพี่ใครเนี่ย มาเข้ากล้องนะพี่ อยากเบิ่งหรือยัง อยากเบิ่งแล้วของขวัญน่ะ อยากเบิ่งหรือว่าอยากเบิ่ง
มีแต่บูฮู
ตอบคันบ่ฮู้บ่ให้เบิ่งได้ อยากเบิ่งหรือว่าอยากเบิ่ง
อยากเบิ้งว่าสิโอ้บ่จักบ่ฮู้ว่าซะ
อยากเบิ่งหรือบ่อยากเบิ่ง สิเปิดให้เบิ่ง
นางเพื่อแขกไปเนี่ย
อยากได้สีหยังคะแม่น มักสีหยังอ่ะ
สีแดง
สีแบบนี้บ่มีเดี๋ยวเปิดเห็น ก็มักแหละเบิ่ง
อาบาสกี
ขี่หยังหัดอยากถามว่าอยาก อยากอยากเบิ่งอยู่สิเปิดให้เบิ่ง
เบิ้ง
อยากเบิ่ง อยากเบิ่งก็รอแป๊บหนึ่ง พี่น้องถาเบิ่งเพิ่น บ่เคยคือแบบว่าเด็กน้อยก็บ่เคยได้ก็ได้ได้ก็ขอบคุณ พี่สาวทางฝั่งไทยขอบขอบคุณป้าดู
คุณตาลุง
เออเพิ่นจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่ ที่แบบว่าเด็กน้อย คือบ่มีโอกาสเลยนะในยุคเขาคือแบบแข่งกับไก่บ่มีโอกาสแม้แต่ขนมยังบ่ได้กินแต่ว่านี่ แต่ว่านี่เพิ่นสิได้รถงามแต่ว่ามื้อนี้จะให้เบิ่งซื่อๆได้ <laughs> เบิ่งซื่อๆเนาะมื้อนี้เนาะมื้ออื่นจังขี่เนาะ อืม ให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องสิเปิดให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> แก้วเหียนเอ้ย พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง หืม พร้อมสิเบิ่งหรือยัง เอาหายไปแล้ว แพงหักษาดีๆ ถ้าบุกี้แล้วเอาขึ้นไว้เที่ยงสั้นเขาย่อไป ไป เข้าใจอยู่ว่าเนาะ
ให้ผักไหน
เข้าใจอยู่ว่าเนาะ คันบ่ขี่แล้วยกขึ้นไว้เที่ยงห้ามทิ่มไปทุกที่
เดี๋ยวมันแม่กระถิ่นไปแล้ว
ถ้าบ่มีบทไหว
ยกขึ้นไว้เทิงเที่ยงผู้ให้แม่ยกขึ้นไว้ให้
ถ้าบ่พอบ่มีบทไหว
เฮ้ยก็ไว้แต่ในในเที่ยงหั่นแหละว่าในเทิงเทิงเที่ยง
ล่างได้อยู่ดอกมันบ่เป็นหยังดอก
สบายดีป่าลุง
น้องลีดก็มาแล้วมื้อนี้สิมาเปิดของขวัญน้องเนยไอ้เพิ่นเบิ่งเพิ่นล่อรุ่น
เอ้ยหัว
ดีใจอยู่บ่ ดีใจอยู่สิได้เห็นมื้อนี้ ดีใจบ่ ดีใจแฮง
อืม เดี๋ยวมันกล้องพุ่น
เดี๋ยวเบิ่งดูกล้องดู
เดี๋ยวมันกล้องนะเดี๋ยวมันปลาลูกดู
<laughs> เดี๋ยวเปิดของขวัญก่อนพี่น้องเอ้ย เอาของขวัญเพิ่นมาเปิดกระทะนั่งค้านี่
เนาะ ตั้งๆมันดำมาดีเนาะโอ้ย
เห็นพอเยอะว่ะ
<coughs> พลังหน่อย
เออ
เนยมึงเบิ่งด้วยยังเลยนะ เนี่ยอยู่ข้างใน น้องสิเปิด
โอ้ยบ่ทันได้ประกอบซ้ำ
ยังหาแนวแกะก่อนแกะก่อน
มีดมาดู โอ้ยมาแทงมือ
เข้ามาพี่เข้ามากล้องพี่ไว้
เอากล้องไปเบิ่งสิจะได้ของควรน่ะไป
บ่ให้ได้กันสิดื้อ
เข้าไปไปเบิ่งไปเฮี้ยงรถพุ่น
เข้ามาเข้ามาเข้ามาพี่มาอยู่นี่ เข้ามา
จะไหล ไอ้หมูชิดาเอื่อยนั่น
เข้ามา
อาดา
กล้องกระจนน่ะนะเบิดเพราะว่าอันผ่าพ้นมา
มีเขา
อืม
มีเขา
นี่
เอาเขา
เนย
มันบ่มีนะครับมันขี่เป็น
เนย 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 เอาไปดีนะเนยเนาะ เดี๋ยวท่านประกอบด้วยพี่น้องให้เอาออกมาให้เบิ่งซื่อๆพี่สาวเป็นไงงามเยอะ
เออ
งามอยู่บ่
โอ้ยอยากสลบแล้วมึงดูพี่น้องอยากสลบน้องรถถีบ
งามหรือบ่งาม มักอยู่ ไว้เอาดีๆโดย
เลย
มักแห้งบ่ เออ
เฮ้ยยังไม่ทันประกอบอยู่
อาคีแบบนี้แหละจ้ะ
เอาขี้
เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันมียังในในนี่จะพาจะพา มีสุดยังลายเต็มเลยใน ครึ่งครึ่งไปดูดิ นี่ครึ่งรถไว้เด้อ
มึงหลุดได้นี่
น้องเนย
อันนี้จะเป็นราคาอย่างนี้
กล่องอะไรเนี่ย เออเป็นอุปกรณ์มาได้เนี่ย
คุณเขียนเสร็จหายหาร้อยทุกคน
โจ๊ โอ้
อร่อยค่ะส่งไอ้โกบมา งามได้น้องเนยเอ๋ย
ตั้งแต่พ่อกับถวายที
นี่คือคิงน้อยบ้านสองอัน
ไปค้าง
เออเป็นไดเป็นไดแต่ว่ามือนี้ยังบ่ได้ขี่แค่เปิดให้เบิ่งซื่อยิ้มยิ้มพุ่นแนบไปทางกล้องพุ่นขอบคุณป้าพุ่นไว้ขอบคุณ
เด้สายฉัน แต่ลุง
เพิ่นสิได้รถงามพี่น้องมึงดูดิ สีแจ่มขนาดนี้
ชิ้นกระดูกบ่นี่
เดี๋ยวแม่หน้ามาสิประกอบให้ขี่มืออื่นมืออื่น
เราบ่
รอก่อน
เอามาเทียบให้เบิ่งซื่อๆบ่
เอาไว้ให้เบิ่งสิดอก ราคาบ่ได้เล่นๆได้นี่นะแข็งแห้งพร้อมรถรุ่นนี้นะ แอล เอ นี่นักกะนักมันบ่ได้คือของเวียดเด้อ
ย่อด้วย ย่อตัวบ่จะขึ้นติ
นี่มันคืออะไรเอ่ย
มือให้ยังงามเหมือนกันหรือเปล่า
ย่อเบิ่ง
นักนัก
นักเด้อเป็นได้น้องเนยมักอยู่ซีดีนะฮะ ฮะ เบามวนมวน โดยว่าสิ เป็นได้
อย่าให้ลิ้น
อย่าให้เล่น
โดยว่าสิ
อีนี่จะเป็นอุปกรณ์อยู่ในในนี่แหละ เขามันอยู่ใส่เขามันเออ
เล่น
เออนี่เขามัน
เขาสีสวยได้
เออ
เฮ้ยมืออีเนยสิกำได้อยู่บ่อันนี้
มันเป็นไง
เป็นไดน้องเนยมาดูมายืนเที่ยงรถเบิ่งดู
ยืนดูฮะเที่ยง
มาเป็นไดแนมไปพุ่น คืออยู่บ่ <laughs> คือเห็นบ่
เนยเนยขึ้นนั่งก่อนนะเนยเนย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เปิดให้เพิ่นเบิ่งให้ซื้อพ่อให้เพิ่นดีใจพี่น้อง
อ้าวบ่ใช่ใช่เหรอเนี่ยปั่นอันนี้อยู่ได้ไหม
แล้วปั่นมันอยู่ในกล่องนี่ครับ นี่จะเป็นเขา
นี่ก็จะเปิดสิมาประกอบเนาะ
เขา
เพราะว่าขั้นประกอบมามันสิใหญ่เด้บ่ได้
มันมายากเนาะ
มีเบรกพร้อมสวยหรูว้าวถูกน้องเนยขอใช่เป็นหยัง
ให้พ่อเนาะให้พ่อ
ให้พ่อซะ พอสิพาไปปั่นดอก นี่ให้เนาะรถสีสีเขียว พี่สาวเพิ่นก็เลือกให้
ตุ๊ดตุ๊ด
จะเล่นอันนี้จะเล่นบ่เล่นได้เล่นได้ เล่นบ่ได้ได้นี่
ค่ะ
ฮะ
มันเป็นยังไง
อันนี้นะมันไปเล่น
มาที่ดินเขา
เนี่ยมันปั่นนะมันมีมีแสงวิบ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 เด้คันฝนตกจะเอาลงไปขี่เด้อว่าสีเก่าเด้อ นี่พี่น้อง ไปได้เปิดให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> ได้ได้รูปก็มีแห้ง ได้รูปก็มีแห้งนะเบิ่ง
ย่านถ้ามันสิมสะไปถึงไปถึงที่เวลาแต่มันแล้วเนาะให้เลย
ได้เลยหักษาดีๆคันบ่ขี่แล้วขึ้นไว้เทิงเทียง
ยังนี่พอ
อย่างงี้ว่าพอว่านะ
พอยังนี่พอ
โดยอันนี้เนี่ยห่ออัน
เลย พอจะทิ้งได้เนี่ย
เอาละ
หาเอาดิ
ว่าเถอะ ราคาบ่ได้ถือเด้อเด้อนี่เด้อ
สองหมื่น
สี่พัน
สี่พันบ่
สองสามพันสามสี่พันบ่ได้
อืมรถถีบ รถถีบผ้านา
จังได้น้องเนย
เข้าได้วะ
แค่ว่าเปิดให้เพิ่นชม <laughs> ให้เพิ่นได้ ปั่นเป็นหรือยัง
กิน
ให้รถทีเบอรี่แต่ปั่นปั่นได้จนได้แล้ว
บ่บ่ ปั่นบ่ได้ ปั่นใจปั่นใจเอออ่านมันได้เฉพาะ
มันอยู่ในกล่องอยู่แล้ว
มันอยู่ในกล่องอะไรแต่มัน
นักตือบริ
นักเยอะย่อเบิ้ง
โอ้โห
นักเยอะ
ก็ถึง
จะมีอุปกรณ์นะฮะแล้วมีกระแจหรืออีหยังเนี่ยอาจจะมีกระแจอยู่
ยัง
จะยังมัน
กบมันนี่กบน้อยมันทางไหน อันไปทางไหน
ไปทางตีนมานี่
ทางหลัง
ไปไหน
ตีนนั่น
สวย
สวยมาก
สวยมาก สวยมากอาจารย์ สวยมากอาจารย์ มื้อนี้ยังบ่ได้ให้ขี่ดอกสิขี่เป็นอยู่กับแทนแทนให้ขี่นี่ฮะ ใครจะมีคิงล้อน้อย
นี่มันมีแนวขับมันบ่ลงดอก
เด้มีคิงล้อสองอัน เอากระปั๊บให้ปั่นได้สบาย หักษาดีๆเด้อพังพอว่าหักษาดีๆกันได้เลย
แพงมันจังไปขี่ด้นเด้อ
แต่เฮาสิขี่ไปทางไรละ
จะขี่แถวเดินน่ะแล้วเมื่อยก็เอาขึ้นไว้เทียง
ไม่ได้อี เงิน บัดนี้อันแต่พ้นบ่ตกทำให้อยากเข้าบ้านหากุ้งกับปันไปเลย เดียวเด้อ
มันปัญญามันบ่ได้ดอกใกล้บ่ได้
ไม่ได้ดอกยังน้อย
นี่นี่มันค่านี่
อันพอดีอันเพิ่นสิอันนั้นเนาะ
ให้เพิ่นขี่เป็นๆอีกประมาณ เฮิงเติบเพื่อสิ
กำกำกำ เพิ่งเปิดไปแล้วอัน
ได้แหละแพงเด้อแพงอย่าให้ไปขี่เด้อ
ตะกี้กับถีผ้ากระซับ
แพงไว้ดีๆ
รถถีรถถีผ้าตะกี้กระซับนี่ชีทะเลมันก็มีอันน้ำชีทะเล
เออ
จะอันจะ
เก้เดี๋ยวแล้วทิม
เจ๊บ่ เจ๊เจ๊ ฮักกะ
ใส่อันนี้ไว้ก่อน ใส่ไม่ใส่บนได้แบบ เอ๊ะ
ลงคอก่อน เว้ย อันนี้หนวดกุ้งบ่พอ
มันก็จะติดแต่อันนี้ได้บัตรตีนใช่
เหมือนแบบ พอลืมไป
จะปั่นได้บ่
พอลืมไปขึ้นมา
ได้เป็นยังสิปั่นบ่ได้
ได้บ่
ข้างไหนได้สิ
ใหญ่ก็แห่งสบายบัดนี้นะอีกปีหน้าแห่งก็ ให้มันเฮิงๆขี่เป็นสี่ห้าปีผู้เด้อ ใหญ่ปีหน้าก็แห่งสบาย
เขาจะมากอ่ะเขาจะไปเที่ยงเขาจะกับบ่เห็นห้างพอเป็นไงอีก
เนี่ยผู้ได้แล้วที่ถ้าประกอบหาจะไม่ฮอนเฮิรนอีหลีเลย ยังสวยพี่น้องเอ้ยยังสวยผู้ <laughs> ยังสวยของคนน้องเนยนะ
อันนี้อันนี้พอ
อืม อยาก
กามัน
อันนี้สิเป็นปึ้ม กายเอาเอง
เอาพูดมัน
บ่ได้จังเอา แล้วก็ เตรียมตัวแล้วน้องเนยเอ้ยมื้ออื่นได้ปั่นแน่นอนได้
เออไปไปอยากไปดู
อย่างดีใจสำใด ฮะ
อืม
ดีใจสำใด เป็นดีใจแฮงน้องว่า
มันบ่ฮู้
บ่คิดได้ว่าสิได้รถใหม่นะ มันบ่คิดได้ว่าสิได้รถใหม่นะ แต่ว่าพี่สาวก็ซื้อให้ซื้อให้ต้องรักษาดีๆฟังความบอกฟังความเด้ออย่าดื้อ อย่าดื้อว่าฟังความ
โฉมัน
คันว่าบ่ฟังความเลยยึดกลับคืนบ่ให้
ไปไม่ได้วะ ทางยังบ่หู
ยังบ่ให้ปั่นพี่น้อย
นี่ตีมันยังเหมือนน้องหันได้เถอะนะ
เออ
มันมีตีนเดียวท่านโก
แล้วมื้ออื่นจังสิประกอบให้เพิ่นพี่น้องวันนี้เอาว่าเบิ่งซื่อๆ ให้เพิ่นชมว่ามันงามงามหรือบ่งาม
เล็กๆก็เพราะว่าก็คิวคิว
ฮะ งาม
พ่อนมึงดูฮะ
นี่แหละคือของแท้พอดให้เบิ่งก่อนคำว่างาม
พ่อนเธอดูปีนาไปทางไหน
ลุก
พ่อนให้ปลาลูกมึงดู
พอดให้ปลาลูกมึงข้าวหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
พ่อนอะไรก็พ่อนอะไร
ไป
ไอ้ดีก่อน ให้ไอ้ดีก่อนเอาดีก่อน
เฮ้ยก่อนนะ
เพราะลูก
ให้ไอ้ดีก่อน
อืม
ให้อลีบ่ได้รถถีบน้ำผัดให้อลีพ่อนน้ำพ่อนผู้เดียวพ่อนปีนาไปทาง
เออ
ลูกไปยืนเพราะอยู่เพียงขี่ไปเร็ว
กล้องคุณ
อืมพี่น้องสวยขนาดอยู่แถวพังเฮามัน โอ้คันมีกับราคาบ่ธรรมดาแพงขนาด ส่วนหลายอยู่ฝั่งเฮามันสิมีแต่รถกัน
ท่าน ท่านห้ามขี่ลงข้างหน้านะ
คันเบาๆเล็กบางๆหั่นเด้มันมันเลยบ่ทนทานแต่ว่านี่นะบอกเลยนะ
แม่เอาแม่ค่ะเพราะ
เต็มที่
เออเพราะเพราะทุก แล้วก็ได้มันถือกันกับตะกี้นะ
นี่ซื้อให้บ่มีกับข้านใหญ่คือกันนี่แหละนี่บ่บ่มีเพได้จนหายเขาขึ้นใหม่ๆมันบ่ขี่
แบบนี้
มามายืนเอารถที่อยู่นี่ลุกลุกลุก ยืนปีหน้าไปพุ่น
พี่นาไปกล้อง
ยืนไป ยืนไป คืออยู่บ่จับเบิ่งดูจับเบิ่งดู ไปแล้ว
เพื่อนจับเพื่อนจับ
ให้จับซื่อๆอดใจไว้เด้อ
ดู ดู
ไปจกมันนะสิปิดไว้ก่อน
อันนี้ขออ่ะ
นี่ ปิดไว้ก่อน
อย่าปิดเลย
ขี่กะ
อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเลยพี่น้องมื้ออื่นด้วยพ่อกันใหม่มื้ออื่นสิประกอบไปเพิ่นมื้ออื่นมื้ออื่นล่อมื้ออื่นแต่ฝนตกมื้อแรงก็บ่ได้ขี่มันเปื้อน
อืม ทางแหขี่ไป
เออทางแห่งอยู่สิเอาให้ น้ำฉันใส่ขี้ขี้ใส่ขี้ต้มมันก็บ่ไปแล้ว
กำกับเบรกนั่น
ไปแล้วได้พี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคนหลายๆที่เข้ามารับชมจะได้ก็ขอบคุณ
นบนะแม่สบายดีนะแม่
ขอบคุณพี่สาวทางฝั่งไทยที่เมตตาน้องเนยซึ่งแบบว่าเป็นเด็กที่น่าสงสารนั่นแหละ คือดังที่ว่า
นบนะแม่สบายดีนะแม่
แต่
ขอบคุณเด้
สบายดีป่ะลุง
อไว้
คุณเด้อปลาลุงว่าสิ
ขอบคุณ
พูดไปปิ่นด้วยทางคุณ
ขอบคุณตาลุง
ขอบคุณป้าเด้อที่เมตตาว่าสิ
แบบเป็น
เอาเป็น
ว่าบ่เป็น
อืม หมักแห้งบ่สินี่หมักหรือบ่หมัก
นะ
เฮ้ หมักสำใด
โอ้โห
เอามืออื่นอดเอามืออื่นจังขี่เด้อ
เพราะเพราะว่าอยากให้ห้ามเดี๋ยวอันนี้มันตัวนี้กับตัวนี้กับตัว
เออ
จะเป็นยัง
นี้ให้อยากได้ตัวนี้ดิ
ฮัจะเอาตัวนี้
มืออื่น
เบื่อเออตัวนี้กับตัวนี้
มืออื่นจังขี่มืออื่นจังขี่มืออื่นจังขี่สิประกอบ
หาตัวนี้หาก็เอาตัวนี้นำ
อืมเออเอาตัวนี้กับตัวนี้
อะไรพี่น้องไปแล้ว <laughs> งามสวยสวยมาก
อาบน้ำก่อน
ขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องน้องเนยก็ดีใจแห้งเลยถึงไว้ดูลิด
มันมันม่วนเด้อเดี๋ยวสิได้
จับจับจับ
อืมเอาเลยนะ
จับจับซอยเนยดูจับจับเออปีนามาพี่ ปีนามา อ่าเดี๋ยวมันดีใจแห้งได้จับก็ดีดีใจ ไปเลยพี่น้องเอ้ยขอบคุณคุณหลายๆบายบายดูบายบายดู
อืมมีตัว
เออ